COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
พี่น้องครับวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกัน ผ่านทางพระธรรมกิจการบทที่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าพระองค์เองเป็นพระเจ้าผู้ทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง และทุกสิ่งก็อยู่ใต้อำนาจของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทั้งหลายได้เชื่อในพระนามของพระองค์ ให้เราทั้งหลายได้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังใจที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ขอทรงโปรดทรงให้ชีวิตของเราทั้งหลายได้เกิดผลตามชอบพระทัยของพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน กิจการบทที่สิบเก้าข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พระเจ้าได้ทรงทำการอัศจรรย์อันพิสดารด้วยมือของเปาโล จนเขานำเอาผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนจากตัวเปาโลไปวางที่ตัวคนป่วย โรคนั้นก็หาย และวิญญาณชั่วก็ออกจากคน แต่พวกยิวบางคนเที่ยวไปเป็นหมอผีพยายามใช้พระนามพระเยซูเจ้าขับวิญญาณชั่วว่า เราสั่งเจ้าโดยพระเยซูซึ่งเปาโลได้ประกาศนั้น ผู้ยิวคนหนึ่งชื่อเสวาเป็นปุโรหิตใหญ่ มีบุตรชายเจ็ดคนซึ่งได้กระทำอย่างนั้น ฝ่ายวิญญาณชั่วตอบว่าเยซูข้าก็รู้จัก เปาโลข้าก็รู้จัก แต่พระเจ้าเป็นผู้ใดเล่าคนที่มีวิญญาณชั่วสิงอยู่จึงกระโดดใส่คนเหล่านั้นและเอาชนะเขาและปราบเขาลงได้ จนคนเหล่านั้นต้องหนีไปออกไปจากเรือนทั้งเปลือยกายและบาดเจ็บ เรื่องนั้นได้ลือไปถึงหูคนทั้งปวงที่อยู่ในเมืองเอเฟซัสทั้งยิวและกรีก และคนทั้งปวงก็พากันมีความเกรงกลัว และพระนามพระเยซูก็เป็นที่ยกย่องสรรเสริญ มีหลายคนที่เชื่อแล้วได้มาสารภาพ และเล่าเรื่องของการซึ่งเขาได้ไปกระทำนั้นและหลายคนที่ใช้เวทมนต์ได้เอาตำราของตนมาเผาต่อหน้าคนทั้งปวง ตำราเหล่านั้นคิดเป็นราคาถึง ห้าหมื่น เหรียญเงิน พระวจนะของพระเจ้าก็บังเกิดผลอย่างมากและมีชัย ครั้นสิ้นเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเปาโลได้ตั้งใจว่าเมื่อไปทั่วแคว้นมาซิโดเนียกับแคว้นอาคายาแล้วจะเลยไปยังกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อข้าพเจ้าไปที่นั่นแล้วข้าพเจ้าจะต้องเห็นกรุงโรมด้วย ท่านจึงใช้ผู้ช่วยของท่านสองคนคือทิโมธีกับเอทัทัสไปยังแคว้นมาซิโดเนีย ฝ่ายท่านพักอยู่หน่อยหนึ่งในแคว้นเอเชีย พระเจ้าของพระเจ้าในตอนนี้บอกว่าตอนที่เปาโลอยู่ที่เมืองเอเฟซัสก็ได้ทำการอัศจรรย์อย่างมากมายนะครับ และการอัศจรรย์ที่เปาโลทรงกระทำเนี่ยในพระคัมภีร์ข้อสิบเอ็ดบอกว่าการอัศจรรย์อันพิสดารแสดงว่า มันเป็นการอัศจรรย์ที่เหนือกว่าที่มันเกิดขึ้น ในเมืองเอเฟซัส นะ อัศจรรย์อย่างไรเหรอก็คือ แค่เอาภาชนะกับผ้ากันเปื้อนของเปาโลไปวางคนป่วย โรคก็หายวิญญาณก็ออก นะครับ คือเอ่อเหมือนกับส่ง ส่ง ของใช้ของเปาโลออกไป มันก็สามารถจะทำให้คนหายโรคได้พี่น้องครับแต่ต้องต้องระวังตรงนี้ดีๆว่าอันนี้มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะ ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ปกติอย่างนั้นเองเนี่ยไม่ควรจะ ยกเหตุการณ์ตอนนี้และเอาไปใช้ในทุกกรณีนะครับ ซึ่งมันมีหลายที่ได้ทำแบบนี้ พระคัมภีร์ไม่ได้ไม่ได้พูดชัดเจนขนาดนั้นนะครับมาดูพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ต่อ ผู้ยิวบางคน ไปเป็นหมอผี พยายามขับผีด้วยพระนามของพระเยซูที่เขาไม่รู้จัก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใน กฎหมายของโมเสสเนี่ยห้ามในการที่จะ ทำอาชีพแบบนี้ นะครับแสดงว่าเขาเองเป็นพวกที่ ไม่ ไม่ได้เป็นคนยิวที่เชื่อในลัทธิ ยิวอย่างแท้จริง นะครับพวกเขาเอง ทำตามใจชอบเมื่อไปอยู่ในเมืองเอเฟซัสเมืองที่เป็นเมืองของวิทยาการนะครับรวมทั้งวิทยาการทางด้าน เวทมนต์และไสยศาสตร์ด้วยเหมือนกัน เราเห็นว่าธุรกิจ เวทมนต์ไสยศาสตร์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำเงิน นะหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องของ ตำราเวทมนต์ต่างๆเนี่ย ราคาสูงมาก นะข้อสิบเก้าเราเห็นว่า ไอ้ตำราที่เขาเอามาเผาต่อหน้าของเปาโลเนี่ย และก็คนต่างๆเนี่ย รวมกันเนี่ยราคาถึง ห้าหมื่น เหรียญเงินแสดงว่าสูงมากๆนะครับ ไอ้ ไอ้บุตรของเสวาเจ็ดคน นะครับก็ได้แอบอ้างแบบเดียวกันก็คือขับผีโดยพระนามพระเยซูที่ที่เขาเองบอกว่าที่เปาโลประกาศแสดงว่าเขาไม่ได้รู้จักพระเยซู มันก็เลยไม่แปลกอะไรที่ผีไม่กลัวแล้วผีแทนที่จะไล่ผีได้ผีก็ได้ทำให้พวกเขาบาดเจ็บนะครับตอนนี้ก็บอกว่าเขาต้องหนีออกจากเรือนทั้งเปลือยกายและบาดเจ็บหมายถึงหนีตายออกมาเลยอ่ะ นะครับเพราะว่าผีไม่กลัวแล้วก็ผีก็เล่นงานเอาอย่างอย่าง เต็มที่ นะ มันก็เลยทำให้เรื่องเหล่านี้ลือไปในกลุ่มเอเฟสชาวเอเฟซัสแล้วก็ทั้งชาวยิวและชาวกรีกนะพระนามของพระเจ้าก็เป็นที่ยกย่อง เหตุการณ์ตอนนี้เราได้เห็นถึงบทเรียนหลายๆสิ่งด้วยกันประเด็นแรกคือพระเจ้ารับรองผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยสิทธิอำนาจ และพระองค์สามารถจะให้คนของพระองค์ทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ได้ นะครับ ถ้าพระเจ้าจะทำจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลกอะไรที่ ใช้ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้ากันเปื้อนไปวาง นะหลายคนแอพพลายก็คือเอาเนคไทบ้าง เอาเสื้อคลุมบ้าง นะครับ วางมือแล้วก็ส่งไป ไปรักษาโรคซึ่ง อันนี้ ผมคิดว่า ไม่ควรเพราะว่า มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์เฉพาะมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ปกติแต่เป็นเหตุการณ์เฉพาะ เรื่องที่สองนอกจากพระเจ้ารับรองผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยสิทธิอำนาจแล้ว อันที่สองก็คือว่าสิทธิอำนาจมาจากการรู้จักพระเยซู ไม่สามารถแอบอ้างได้ คนที่มีพระเจ้าอยู่ภายในเท่านั้น ที่จะมีสิทธิอำนาจ ของพระเจ้าเพราะอะไรเพราะพระเจ้าอยู่ในเขา นะครับพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในเขา ประเด็นที่สาม คือหมายสำคัญจะติดตามผู้เชื่อไปเราเห็นว่า เปาโลทำหมายสำคัญการอัศจรรย์ แต่มาระโกบทที่สิบหกได้พูดชัดเจนบอกว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญก็จะเกิดขึ้นที่นั่นแสดงว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้รับใช้ด้วยซ้ำไปแต่เป็นคนที่ มีความเชื่อก็สามารถจะกระทำการอัศจรรย์ ได้เหมือนกันถ้าพระเจ้าจะใช้ นะครับ ประเด็นที่สี่คือข่าวประเสริฐ มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในคน นะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาเองได้ เมื่อเชื่อแล้วเนี่ยในข้อสิบแปดบอกว่ามาสารภาพ แล้วได้เล่าเรื่องของการที่เขาได้กระทำนั้น และหลายคนใช้เวทมนต์ได้เอาตำราของตนมาเผา การกลับใจของเขาแสดงออก นะครับ อย่างเป็นรูปธรรมคือการที่เขาเอ็นหันหลังให้กับสิ่งเดิมที่เป็นอยู่ ตำราที่เคยมีคุณค่าสำหรับเขาเขาขาย เอ่อเขาเผาไม่ได้เอาไปขายต่อ นะครับ นั่นเองเนี่ยเราเห็นถึง บทเรียนเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ตอนนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดทรงใช้เราทั้งหลายเพื่อเราเองจะรับใช้ด้วยสิทธิอำนาจ อย่ากลัวที่จะรับใช้พระเจ้าเพราะว่า เราไม่ได้กระทำเองแต่เราไปโดยสิทธิอำนาจของพระองค์ผู้อยู่ในเราทั้งหลายอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์เองทรงกระทำการร่วมกับคนของพระองค์ เราทั้งหลายปฏิบัติพระองค์ผู้สูงสุด และสิทธิอำนาจของพระองค์ก็อยู่กับเราทั้งหลาย พระเจ้าขอให้เรามีใจกล้า ที่จะประกาศข่าวประเสริฐด้วยสิทธิอำนาจของพระองค์ ขอพระนามของพระองค์เป็นที่ยกย่องสูงสุด ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน